ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกวินาทีเนาะเราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือไม่ว่า แค่พูดง่ายๆคือแค่เราออกไปจากบ้านอะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเวลาในการใช้ชีวิตของเรา เราจะใช้ชีวิตแบบไหน เราจะเดินไปแบบไหน เราจะทำแบบไหนอยู่ที่ตัวเราเป็นคนกำหนด เพราะว่าอะไรคะ เราอย่าให้สิ่งรอบข้างหรือพูดง่ายๆคืออย่างอื่นนะคะมากำหนดชีวิตเรา แต่ตัวเราเองค่ะต้องกำหนดชีวิตตัวเอง ว่าเราจะต้องทำอะไรเลือกอะไรให้กับตัวเองได้ดีมากแค่ไหน ถามว่าโอกาสอะมันมีมาอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าโอกาสนั้นอะเราอะ จะคว้าหรือจะหยิบเอาไว้หรือเปล่า เพราะทุกอย่างคือโอกาสทุกอย่างคือเวลาทุกอย่างคือการเดินทาง ทุกอย่างคือการใส่ใจ ทุกอย่างคือวินัยในตัวเราทุกๆอย่าง รายล้อมไปด้วย การสนับสนุนอยู่ที่ว่าเราจะเลือกการสนับสนุน อันไหนนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ